โดนยิงอย่างเดียวเลย หน้าเป็นหยดเลย
<laughs>
หน้าเป็นหยดเลย อ่ะ
สาวโดนพี่ยิงเหรอ
อ่ะ
สาวสาวหมดน้ำ
เนี่ยสาวหมดน้ำ เจ้าชู้ได้พ่อจริงๆเลย
แม่
ดู ไอ้หนวด กะเด็กแคระ สู้สู้ ค่ะโอ้โห เธออยู่ไหนครับ
เอออยู่ที่เดียว เออไม่คุยกับแม่เลยเหรอ นั่นแหละลูกมันคือการเลี้ยวลูกนั่นแหละ ดึงเข้าหาตัว อย่างนั้นเลย
ทำอะไรคะว่าเธอ
จับไว้จับเกียร์ไว้เอามือจับไว้เฉย
เธอมาเลยขับเลยครับเธอขับเลย
ๆเออ
อื้อหือ ลุย โอ้โหเปลี่ยนเกียร์นะอื้อหือซิ่งมากครับ ซิ่งไหมครับ อื้อหือ
ปัดน้ำฝน
ปัดยังไงอาเธอทำนี่ ไวเปอร์อนาบาชา ไหนไวเปอร์ชูไวเปอร์ขึ้นมาหน่อย ไวเปอร์อ้าวปัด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 อาปัดปัดปัดอาปัดปัดปัด อืม ไป แล้วเราจะไปสถานีอื่นๆไหมคะ ครับไป ไปกันเลยอ่ะ อืม โอ้โหขับเลยครับโอ้
โอ้ยฝนแรงมาก
ฝนแรงมาก
ปัดน้ำฝน
ฝนแรงมากครับพ่อ
ฝนแรงมากแม่
อื้อหือดูหน้าสิยิ้มหวานหน่อย โอ้ยยิ้มกระชากใจจริงๆเลยสาวกรี๊ดโอ้โหไหนสาวบอกว่ากลับบ้านดีกว่า น่ากลัวจัง เดี๋ยวปักหมูเลยชี อือหือ
ปิ้งปิ้ง
อื
โอ้ยแม่อุ้มหนูลง
ม ครับ